สวัสดีค่ะ อีฟนะคะ อีฟได้ไปทำการเสริมหน้าอกค่ะ จากดรีมคลินิกกับคุณหมอทรงยศ ติดหนึ่งในห้าของประเทศไทยด้วยนะคะ ในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกนั่นเองค่ะ ได้หน้าอกใหม่ที่สวยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญหน้าอกเข้าที่เร็วนะคะ แล้วก็นิ่มมากๆด้วย แผลสวยมากๆนะคะ สี่เดือนนี้แทบจะไม่เห็นรอยแผลเป็นแล้วนะ ที่อีฟได้ทำการเสริมเนี่ยก็เป็นซิลิโคนMentorรุ่น Ultra High นั่นเองค่ะ เป็นซิลิโคนที่เขาสามารถให้ในส่วนของความพุ่งของหน้าอกได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีฐานหน้าอกแคบนะคะ หรือว่าเนื้อหน้าอกน้อย ใครที่อยากจะได้หน้าอกที่พุ่งนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้ล้นขอบเนาะ อยากให้ดูสวยเป็นธรรมชาติก็สามารถเลือกซิลิโคนนี้ได้ ตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่มีทุกคลินิกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมหน้าอกซิลิโคนMentor Ultra High เหมือนของอีฟนะ ต้องไปที่ดรีมคลินิกเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถนะ ไปปรึกษาสอบถามได้นะกับดรีมคลินิกนั่นเองนะคะ